สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Al-Chilling นะครับผมนี่ก็เป็น อี พี ที่ หกสิบสอง แบบจริงๆจังๆแล้วนะฮะก็เหมือนเดิมครับใครที่หลงผ่านเข้ามาก็ฝากกดติดตามครับกดไลค์ครับจะได้เป็นหนึ่งช่องทางเลือกสำหรับผู้ชอบในรสชาติของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะก็วันนี้ก็ move on ออกจากวิสกี้นิดหนึ่งนะฮะก็มาอยู่ทางฟันบรั่นดีกันบ้างนะครับเป็น cognac Hennessy XO นะฮะผมได้ขวดเล็กน่ารักน่ารักมานะ ในขนาด ห้า ซี แอล นะครับคือส่วนตัวผมเองก็ยังไม่เคยดื่มมาก่อนนะฮะ cognac คือผมเคยดื่มแค่ Martell Cordon Bleu แล้วก็ที่เคยรีวิวไปเป็น Camus XO นะฮะสำหรับ Hennessy นี่ผมเคยดื่มแค่ตัว วี เอส นะที่เขาจะแจกในเครื่องบินตลอดเวลาบินนะครับผมนะ ก็ ขวดนะหน้าตาเหมือนกับขวดใหญ่นะครับสวยงามเนาะ โอเค ก็เป็นอีกหนึ่งบ้านที่ คุ้นหูคุ้นตากันนะครับสำหรับนักดื่มทั้งหลายแหล่นะฮะก็มาลอง ชิมด้วยกันดูนะครับว่าเป็นยังไง นะครับ ก็ผมก็ไม่แน่ใจว่า XO สำหรับ cognac นี้เขา บ่มกี่ปีขึ้นไปนะฮะก็น่าจะยี่สิบปีขึ้นไปหรือเปล่า ก็ไม่ทราบนะครับ เนาะ โอเค ลองดูนะฮะ จะชอบหรือเปล่า เนาะ อืมกลิ่นนะครับผม <laughs> กลิ่นแรงพอสมควรเลย อืมแอลกอฮอล์อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะดื่มง่ายๆชิวๆผมว่านะ กลิ่นนะครับเย็นๆครับผมเนาะมีความเป็นพริกไทยโดดๆนะที่ผมได้กลิ่นนะแล้วก็ อะไรนะ อบเชยอยู่นะฮะ อืม กลิ่นของถังไม้จางๆนะครับจางๆเลยนะฮะ ผลไม้ครับ อืม ราสเบอร์รี่เปรี้ยวๆเนาะ แล้วก็มีไฟเกินไฟเกินนี่ผมไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกยังไงนะฮะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะใน Google ไฟเกินนะครับผม ความเป็นลูกพลัมนะครับ อืม นะ อืม น่าแต่ความเป็นเครื่องเทศจ๋าๆเลยนะผมว่า กลัวจะเผ็ดอยู่นะฮะ <sighs> นะโอเค ไม่เคยดื่มมาก่อนนะฮะ อืมแล้วผมก็ไม่รู้ว่า cognac เขาแต่งสีกันไหมนะฮะ แต่ถ้าอายุอานาม มากกว่า ยี่สิบ ปี ขึ้นไป over century ago ไม่ได้ระบุอะไรไว้นะฮะ คิดว่า ถ้าอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปก็ไม่น่าจะแต่งสีหรอกเนาะสำหรับสีแบบนี้นะฮะ โอเค เชียร์ อืม อืม รสชาตินะฮะ เออ ไม่เผ็ดนะ อืม มีความเผ็ดเลยนะครับผม อืม พูดถึงรสชาตินะครับ นำมาก่อน หวานไม่เยอะนะครับ หวานไม่มากนะ ความเป็นผลไม้อยู่นะครับผม อืม รสชาติของเครื่องหนัง ถังไม้ อ่ะ มีให้พบเจอนะครับ ความเผ็ดของพริกไทยน้อยหน่อย น้อยหนึ่ง นะฮะ อืม ตอนจบนี่ผมว่าเป็นถังไม้เลย เนาะ อืมฮึ ก็ดื่มง่ายนะผมว่า อือฮึ ดื่มง่ายครับผมนะ นุ่มนิ่มละมุนละไมนะฮะ โอเค ลองสักคลิปนะฮะ เชียร์ครับ อืม อืม ดื่มโคตรง่าย โคตรนุ่มนิ่มละมุนละไมนะ อร่อยครับผม เอ้ย อืม โอเคอยู่เนาะ นะ ดื่มได้ครับ ดื่มได้นะ ผมชอบมีความเป็นเครื่องหนัง นะฮะ อืม ในกลุ่มที่สองนี่มีความรุนแรงเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งนะ เผ็ดน้อยหนึ่งนะ ความเป็นพริกไทยนะ สาบซ่านอยู่ในปากอยู่นะครับ เออเว้ย โอเค เนาะ เดี๋ยวผมลองเอาน้ำแข็งมา คือไม่ได้เตรียมมา เดี๋ยวครับ มา โอเค กลับมาพร้อมกับน้ำแข็งนะฮะ ก็คือจะลองผสมดูเนาะ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เอานิดเดียวแล้วกัน เผื่อไว้ดื่มอีกสักรอบ แม่งน้อยก็น้อยเกิน <laughs> เออ so เนาะ เหลือไว้สักแก้วหนึ่งนะ โอเค รอเย็นนิดหนึ่งนะฮะ แต่สีมันสวยนะผมว่า อืม มันเหมือนพวกไอ้วิสกี้ sherry cask ที่อายุแก่ๆนะฮะ สีอย่างเงี้ย อือฮึ เนาะ โอเค อืม ยังมีความหอมนะครับละมุนละไมอยู่นะฮะ ผสมน้ำแข็ง นะฮะ นะความเป็นไฟเกินนะคืออืม อืม โอเคนะ โอเค ชอบเลยครับ อ่า ขวดเล็กนี้ ผมได้มาในราคา ยี่สิบ ยูโรเนาะ ก็บวกลบคูณหารกันเองนะครับผม ก็ถือว่าได้ลองนะฮะ คือผมไม่เคยดื่มจริงนะ ไอ้ Hennessy X O เนี่ย อืม เห็นพี่ๆนะๆชอบดื่มกันนะ ผมก็เลยลองหามาดื่มดูนะครับผม ก็ถือว่าชอบแหละ ดื่มได้นะครับ ดื่มง่ายชิวๆเลย โอเค เชียร์ อืม อืม พอเย็นแล้วแม่งหวานเฉียบหวานเจี๊ยบ เนาะ ลื่นคอชิบหาย นะฮะ อืม รสชาติหวานติดปากนะครับผม นะ อือฮึ ความเป็นเครื่องหนังยังอยู่นะฮะ อืม มันเหมือนกับอะไรวะ เหมือนไอ้ น้ำยาแก้ไอนะผมว่า <laughs> เออ นะ เหมือนยาแก้ไอนะ หน่อยๆนะครับผม อือฮึ แต่แม่งร้อนดีว่ะ อืม ตอนนี้อุ่นๆดีนะครับ ผมดื่มวิสกี้คือสองแก้วสามแก้ว คือผมไม่รู้สึกอุ่นอย่างเงี้ย อืม คือผมมันไม่ค่อยถูกกับ cognac หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะฮะ อือฮึ ถือว่าได้ครับ ดื่มได้นะผมว่า โอเคเลยแหละ อืม อืม เนาะ สำหรับใครที่เคยดื่มนะครับผม ลองเขียนคอมเมนต์พูดคุยกันดูนะครับ ก็ สำหรับ cognac ผมจะลองหามาเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ราคาคือมันสูงนะ คือผมไม่กล้าที่จะซื้อมาเสี่ยง คือกลัวไม่ชอบแหละ คือไม่ชอบปุ๊บ แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อนะฮะ คืออันนี้ถ้าไม่ชอบคือยากเลยนะ ขวดหนึ่งมันเกือบสองร้อยยูโรนะครับผม คือผมไม่ไปเสี่ยงกับอะไรที่ผมยังไม่รู้จักนะ ในราคาแบบนี้นะครับ เออ โอเค สำหรับใครที่เคยดื่มก็ลองเขียนคอมเมนต์พูดคุยกันดูนะฮะ หรือว่าเป็น cognac ตัวไหนที่ลองมาดื่มนะ มาเทลผมก็สนใจอยู่ ไว้ผมมีโอกาสที่จะ ลองหามาดื่มด้วยกันนะฮะ ก็โอเค สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะ ดื่มให้มีสติ แล้วก็เมาไม่ขับนะครับ สำคัญมากๆ ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันครับ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี ขอบคุณมากครับ